อันนี้สนุกนะฮะลองเล่นแล้วจะตื่นเต้นมากนะครับ อุโมงค์ด้านแรกนะครับก็จะเป็นสวนธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็จะมีน้องนกนะครับมาต้อนรับทุกท่านนะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆในงานอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือการแสดงโชว์นะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในงานนะครับสวัสดีครับผมเจตกมลพงษ์พัชราสำหรับวันนี้นะครับเนื่องด้วยบริษัทน้ำมัน APOLLO THAI นะครับได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาอย่างยาวนานถึง ห้าสิบห้า ปี และวันนี้นะครับก็เป็นวาระสำคัญของพวกเรานะครับในการเฉลิมฉลองที่บริษัทดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานนะครับ บรรยากาศในงานวันนี้เป็นบรรยากาศที่สบายๆนะครับให้ลูกค้าได้รู้สึกถึงความอบอุ่นของเรานะครับ บูธนี้ก็เป็นบูธถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีฉากหลังอยู่ประมาณ ยี่สิบ แบบนะครับสลับกันไปนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องนะครับว่าความเป็นมาของบริษัทน้ำมัน APOLLO THAI แล้วก็หุ้นส่วนที่สำคัญอีกของเรานะครับบริษัท Idemitsu Kosan นะครับว่าความเป็นมาในในช่วงเวลาเนี่ยที่ผ่านมามีวาระอะไรสำคัญบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของโซนเล่นเกมนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเกม วี อาร์ นะครับมีทั้งหมดสี่ซุ้มนะครับ อันนี้สนุกนะฮะลองเล่นแล้วจะตื่นเต้นมากนะครับ ดูครับเนี่ยฮะ นะครับข้างๆซุ้มข้างๆซุ้ม เกมนะครับก็จะมีซุ้มเกมต่อไม้นะครับอันนี้เป็นเกมฝึกสมอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งซุ้มเกมนะฮะลูกค้าที่มาเล่นเกมนี้ก็จะเราก็จะมีคลิป ตรงนี้ส่งให้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในฮะจะมีนิทรรศการอาร์คเวย์ของเราสวัสดีครับ อุโมงค์ด้านแรกนะครับก็จะเป็นสวนธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็จะมีน้องนกนะครับมาต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้ก็ยังเป็นสวนธรรมชาติที่เราใช้ lighting นะครับ ด้านขวาของผมนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โฉมใหม่นะครับที่เราจะวางจำหน่ายในเดือนหน้านะครับ ครับโซนนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟเบอร์ออปติกนะครับเป็นสวนแมงกะพรุนนะครับ โซนนี้นะครับจะเป็นโซนสวนเรืองแสงนะครับวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะ enjoy กับบรรยากาศนะของการสบายๆนะครับเป็นธีมของนีออนนะครับในโซนนี้ ในในส่วนนี้ครับก็ต่อเนื่องมาจากสวนธรรมชาตินะครับก็ใช้เทคโนโลยีของ mapping นะครับไปบนผิวของดอกไม้นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของเป็นม่านมิตินะครับในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวาระที่บริษัทครบรอบ ห้าสิบห้า ปี กิจกรรมที่ผมกล่าวมาเนี่ยยังไม่หมดนะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆในงานอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือการแสดงโชว์นะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในงานนะครับ
และตอนนี้ท่านผู้มีเกียรติครับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงลำดับที่มีความสำคัญมากๆนะครับและผมเชื่อว่าจะเป็นช่วงที่ทุกท่านจะได้รับฟังด้วยความซาบซึ้งและความประทับใจอย่างยิ่งนะครับที่ยืนอยู่กับผมทุกท่านนะครับบนเวทีณขณะนี้นะครับที่ได้ร่วมครอบครัวและเดินทางกันมายาวนานถึง ห้าสิบห้า ปีเลยนะครับ
ただいまご紹介に預かりました九条でございます。輝かしい夜にお集まりいただきまして、心から感謝申し上げます。アポロタイが創業ごじゅうごしゅうねんを迎えることができたのは、ここにお集まりの皆様、一人一人のご支援の賜物でございます。改めて御礼申し上げます。ขอบคุณมากครับ。
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้ดังสนั่นอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับใช่ โย ใช่ โย
老流，万里滔滔江水永不休，淘尽了世间事，混作滔滔一片潮流。
ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยัง
เธอดังชิ้นเม็ดทราย คงหวั่นใจ ไม่ไหว สายยามต้องสายลม แต่เพียง แผ่วก็ปลิวริ้วลม ผสม คลื่นที่สาดซัดมา
Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you?
ใครจะเป็นนางเอกรอดอ ใครจะเป็นนางเอกรอดอ
โอ้ยมือขึ้นมาหน่อยมือขึ้นมาหน่อย โอ้โหสุดยอด แอโรบิกกันเลย รอดอเด็กไทยผมเรียน โอ้ yes ไม่เรียนก็เกาะรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร เฮ้
Stand by me. Oh, stand. You stand by now. Stand by me. You stand by. You stand by. Stand by me.